สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมทุกท่านขอต้อนรับเข้าสู่การรายงานข่าว ผ่านทางเคเบิลทีวีท้องถิ่นเพื่อการศึกษาเทศบาลนครแม่สอด กับดิฉัน นางสาววรภาพลุตันเป็นผู้รายงานค่ะ
เทศบาลนครแม่สอดจัดการประชุมสภาเทศบาลนครแม่สอด สมัยสามัญสมัยที่สี่ ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด โรงเรียนเทศบาลวัดมณีไพรสนจัดกิจกรรม หนูน้อยลอยกระทงในระดับศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก และระดับปฐมวัย ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด กองลูกเสือเนตรนารีในพื้นที่อำเภอแม่สอด จัดพิธีวางพวงมาลาและถวายราชสดุดี พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่หก เนื่องในวันวชิราวุธ ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด
เทศบาลนครแม่สอดจัดการประชุมสภาเทศบาลนครแม่สอด สมัยสามัญสมัยที่สี่ ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ค่ะ
ที่ห้องประชุมสภาชั้นสี่เทศบาลนครแม่สอด ได้จัดให้มีการประชุมสภาเทศบาลนครแม่สอด สมัยสามัญสมัยที่สี่ ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด โดยมีนายสุภกรแสงราช ปฏิบัติหน้าที่ประธานการประชุม และว่าที่พันตรีธีรยุทธวุฒิอัธสาร รองปลัดเทศบาล ปฏิบัติหน้าที่เลขานุการประธานสภา ดำเนินการประชุม โดยดอกเตอร์เทิดเกียรติชินสรนันท์ นายกเทศมนตรีนครแม่สอด มอบหมายให้ ว่าที่ร้อยตรีประเสริฐปวงละคร นายบรรเจิดลาวัลรัตนากุล นายกุลเครือวีระ รองนายกเทศมนตรี เป็นผู้เสนอญัตติในที่ประชุมพร้อมด้วย สมาชิกสภาเทศบาล หัวหน้าส่วนกองงาน ผู้อำนวยการสถานศึกษาโรงเรียนในสังกัดเทศบาลนครแม่สอด และเจ้าหน้าที่เทศบาลนครแม่สอด เข้าร่วมการประชุมในครั้งนี้ โดยพร้อมเพรียง มีวาระการประชุมประกอบไปด้วย เรื่องที่ประธานแจ้งให้ทราบ เรื่องรับรองรายงานการประชุมสภาเทศบาลนครแม่สอด สมัยสามัญสมัยที่สาม ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เรื่องเสนอญัตติการคัดเลือกสภาเทศบาล เป็นคณะกรรมการติดตาม และประเมินผลแผนพัฒนาเทศบาลแทนตำแหน่งที่ว่างลง โดยมีการเสนอชื่อนายสวัยมีเงิน ปฏิบัติหน้าที่ดังกล่าว โดยได้การรับรองจากที่ประชุมเรียบร้อยแล้ว จากนั้นเป็นญัตติขอรับความเห็นชอบในการจ่ายเงินอุดหนุน โครงการเทศกาลอาหารชนเผ่าและพื้นถิ่น โดยจะทำการจัดขึ้น ณ บริเวณศาลสมเด็จพระนเรศวร ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเจ็ด จนถึงวันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด และญัตติขออนุมัติโอนเงินงบประมาณรายจ่าย ประจำปีงบประมาณ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ไปตั้งจ่ายเป็นรายการใหม่ในหมวดเงินอุดหนุน สุดท้ายเป็นวาระอื่นๆ
โรงเรียนเทศบาลวัดมณีไพรสนจัดกิจกรรมหนูน้อยลอยกระทง ในระดับศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก และระดับปฐมวัย ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ค่ะ
นายกิจจาแตงรอด ผู้อำนวยการโรงเรียนเทศบาลวัดมณีไพรสน นำคณะผู้บริหาร คณะครูนักเรียนอนุบาล ชมรมเครือข่ายผู้ปกครองนักเรียน พร้อมด้วยผู้ปกครองนักเรียน ร่วมกันตั้งขบวนแห่ผ้าป่า เพื่อนำไปมอบให้กับชุมชนปู่แดง ไว้ใช้ในกิจกรรมของชุมชน โดยเริ่มตั้งขบวนที่บริเวณ หน้าอาคารอเนกประสงค์ของโรงเรียน หลังจากนั้นได้นำขบวนแห่กระทง ผ่านไปยังหน้าตลาดบ้านเหนือ แล้วเข้าไปยังที่ทำการชุมชนปู่แดง เพื่อทำพิธีกล่าวคำบูชา และขอขมาแม่น้ำ เพื่อรำลึกถึงพระคุณของน้ำ โดยมีผู้ปกครองนักเรียน และนักเรียนระดับอนุบาล ร่วมกันลอยกระทงครั้งนี้เป็นจำนวนมาก หลังจากลอยกระทงเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ทางคณะผู้บริหารและผู้ปกครองนักเรียน พร้อมด้วยนักเรียนโรงเรียนเทศบาลวัดมณีไพรสน ได้มอบผ้าป่าให้กับนายณรงค์อุตมะ ประธานชุมชนปู่แดง พร้อมด้วยชาวชุมชนปู่แดงเป็นผู้รับมอบ และทางชุมชนปู่แดงได้นำไอศครีม มาแจกให้กับผู้ที่มาร่วมงานในครั้งนี้ด้วย ประเพณีลอยกระทงเป็นประเพณีของไทยที่สำคัญ ซึ่งได้ยึดถือปฏิบัติสืบทอดมาจนถึงปัจจุบัน เพื่อให้นักเรียนได้รำลึกบุญคุณของน้ำ ซึ่งเป็นสิ่งสำคัญในการดำรงชีวิตของคน พืชและสัตว์ ดังนั้นนักเรียนจึงจะได้มีส่วนร่วมในการอนุรักษ์แหล่งน้ำ และสิ่งแวดล้อมทางธรรมชาติ โดยนำกระทงที่ทำจากวัสดุธรรมชาติ ย่อยสลายง่าย เน้นประหยัดตามหลักเศรษฐกิจพอเพียง และเพื่อสอดแทรกคุณธรรม จริยธรรม สืบสานภูมิปัญญาท้องถิ่น ให้คงสืบไป ทางคณะครูอาจารย์โรงเรียนเทศบาลวัดมณีไพรสนจึงได้มีการดำเนินการจัดโครงการคุณธรรมจริยธรรมในเทศกาลวันลอยกระทงให้กับนักเรียนระดับปฐมวัยจำนวน สามร้อยสามสิบ คน
โรงเรียนเทศบาลวัดชุมพลคีรีและโรงเรียนเทศบาลวัดบุญยวาสร่วมสืบสานวัฒนธรรมประเพณีลอยกระทงประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ค่ะ
โรงเรียนและสถานศึกษาหลายแห่งในเขตเทศบาลนครแม่สอดต่างร่วมกันสืบสานประเพณีจัดกิจกรรมลอยกระทงประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ไม่ว่าจะเป็นโรงเรียนเทศบาลวัดบุญยวาสโรงเรียนเทศบาลวัดชุมพลคีรีซึ่งบางโรงเรียนก็ได้มีการจัดผ้าป่าสามัคคีเพื่อการศึกษาของเด็กนักเรียนไปพร้อมๆกันอีกด้วยโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้เด็กนักเรียนเกิดความซาบซึ้งและตระหนักถึงความสำคัญและเห็นคุณค่าทางวัฒนธรรมที่ดีงามของไทยเพื่อส่งเสริมให้เด็กนักเรียนได้สืบสานประเพณีและร่วมอนุรักษ์ประเพณีลอยกระทงให้คงอยู่สืบไปเพื่อให้ประเพณีไทยได้มีส่วนพัฒนาจิตใจและร่วมเรียนรู้ถึงมรดกไทยในการส่งเสริมทักษะการเรียนรู้ของเด็กนักเรียนโดยทางโรงเรียนเทศบาลวัดชุมพลคีรีโดยการนำของนายชัยรัตน์ยศบันเทิงผู้อำนวยการสถานศึกษาโรงเรียนเทศบาลวัดชุมพลคีรีได้นำคณะครูและนักเรียนกว่า สามร้อย คนได้ร่วมสืบสานประเพณีลอยกระทงเพื่อเป็นการระลึกถึงพระคุณของแม่น้ำลำธารเป็นการขอขมาต่อแม่น้ำคงคาและการทำการสะเดาะเคราะห์ตามความเชื่อตั้งแต่โบราณกาลกิจกรรมครั้งนี้มีการประกวดการจัดทำกระทงเล็กการแสดงของนักเรียนเป็นการสร้างองค์ความรู้ที่แฝงไปด้วยความสนุกสนานและเพลิดเพลินส่วนทางด้านโรงเรียนเทศบาลวัดบุญยวาสเขตเทศบาลนครแม่สอดคณะครูอาจารย์และนักเรียนโดยการนำของนายไพรัตน์อินริรายผู้อำนวยการสถานศึกษาโรงเรียนเทศบาลวัดบุญยวาสได้นำคณะครูนักเรียนร่วมสืบสานวัฒนธรรมประเพณีลอยกระทง ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ซึ่งการจัดกิจกรรมครั้งนี้เพื่อให้นักเรียนรู้จักภูมิปัญญาท้องถิ่นของตนเอง เพื่อให้นักเรียนรู้จักประเพณีลอยกระทง เพื่อส่งเสริมความสัมพันธ์ระหว่างโรงเรียน ผู้ปกครองและชุมชน เพื่อให้นักเรียนรู้จักใช้วัสดุธรรมชาติที่มีอยู่ในท้องถิ่น นำไปใช้ให้เกิดประโยชน์ เพื่อให้นักเรียนรู้จักอนุรักษ์แหล่งน้ำและสิ่งแวดล้อมทางธรรมชาติที่สวยงาม ควรค่าแก่การอนุรักษ์ไว้ วันลอยกระทงเป็นวันสำคัญวันหนึ่งของชาวไทย ตรงกับวันขึ้น สิบห้า ค่ำเดือน สิบสอง ตามปฏิทินจันทรคติไทย ตามปฏิทินจันทรคติล้านนา มักจะตกอยู่ในราวเดือนพฤศจิกายน ตามปฏิทินสุริยคติ ประเพณีนี้กำหนดขึ้นเพื่อเป็นการสะเดาะเคราะห์และขอขมาต่อพระแม่คงคา บางหลักฐานเชื่อว่าเป็นการบูชารอยพระพุทธบาทที่ริมฝั่งแม่น้ำนำทามหานาที และบางหลักฐานก็ว่าเป็นการบูชาพระอุปคุตอรหันต์หรือพระมหาสาวก สำหรับประเทศไทยประเพณีลอยกระทงได้กำหนดจัดในทุกพื้นที่ทั่วประเทศ โดยเฉพาะอย่างยิ่งบริเวณที่ติดกับแม่น้ำลำคลอง หรือแหล่งน้ำต่างๆ ซึ่งแต่ละพื้นที่ก็จะมีเอกลักษณ์ที่น่าสนใจแตกต่างกันไป ในวันลอยกระทงผู้คนจะพากันทำกระทง จากวัสดุอุปกรณ์ต่างๆ ตกแต่งเป็นรูปคล้ายดอกบัวบาน ปักธูปเทียนและนิยมตัดเล็บเส้นผม หรือใส่เหรียญกระสาบลงไปในกระทง แล้วนำไปลอยในสายน้ำ ในพื้นที่ติดทะเล ก็นิยมลอยกระทงริมฝั่งทะเล เชื่อว่าเป็นการลอยเคราะห์ไป นอกจากนี้ยังเชื่อว่าการลอยกระทงเป็นการบูชาและขอขมาพระแม่คงคาด้วย
โรงพยาบาลแม่สอดจัดพิธีทำบุญอาคารเฉลิมพระเกียรติค่ะ
ที่งานอุบัติเหตุและฉุกเฉินชั้นหนึ่ง อาคารเฉลิมพระเกียรติโรงพยาบาลแม่สอด นายแพทย์สุชาติพรเจริญพงศ์ผู้อำนวยการโรงพยาบาลแม่สอด ได้นำคณะเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลแม่สอด ร่วมพิธีทำบุญอาคารเฉลิมพระเกียรติ ซึ่งเป็นอาคารหลังใหม่เจ็ดชั้น เพื่อความเป็นสิริมงคล และได้มีพิธีทำบุญใส่บาตรอาหารแห้ง พระสงฆ์เก้ารูป นายแพทย์สุชาติ พรเจริญพงศ์กล่าวว่าในวันนี้ถือเป็นวันที่มีความสำคัญต่อจิตใจ และกำลังใจของพวกเราชาวโรงพยาบาลแม่สอดเป็นอย่างยิ่ง ที่ได้มีพิธีทำบุญ อาคารเฉลิมพระเกียรติ ซึ่งเป็นอาคารที่เราได้ดำเนินการสร้างแล้วเสร็จ ซึ่งจะเป็นอาคารสำหรับหน่วยงานผ่าตัดผู้ป่วยนอก และอุบัติเหตุฉุกเฉิน เป็นอาคารเจ็ดชั้นประกอบด้วย งานอุบัติเหตุและฉุกเฉิน งานเอ็กซเรย์ ห้องผ่าตัด วิสัญญีหอผู้ป่วยหนักทั้งอายุรกรรม ศัลยกรรม และผู้ป่วยโรคหัวใจ หอผู้ป่วยศัลยกรรมทั่วไปและศัลยกรรมอุบัติเหตุ รวมทั้งห้องพิเศษ ก่อนที่จะมีการใช้งานอาคารเฉลิมพระเกียรตินี้ โรงพยาบาลจึงได้จัดพิธีทำบุญเพื่อความเป็นสิริมงคล แก่เจ้าหน้าที่ ผู้ป่วย ญาติผู้ป่วย และผู้มารับบริการ
บรรยากาศการจัดจำหน่ายกระทงบริเวณตลาดเทศบาลนครแม่สอด พ่อค้าแม่ค้าต่างนำกระทง เทียนประทีป พลุดอกไม้ไฟ มาวางจำหน่ายบนถนนเส้นปราสาทวิถีกันเป็นจำนวนมากค่ะ
บริเวณหน้าโรงเรียนสรรพวิทยาคมยาวตลอดไปจนถึงหน้าตลาดสดสีมอยในปีนี้ มีพ่อค้าแม่ค้าจำนวนมากได้มาจับจองพื้นที่ เพื่อตั้งแผงขายกระทง รวมถึงเทียนประทีปและพลุดอกไม้ไฟ จนเต็มพื้นที่บริเวณหน้าโรงเรียนสรรพวิทยาคมแล้ว โดยกระทงปีนี้ราคาค่อนข้างแพงเนื่องจากราคาดอกดาวเรือง มีราคาสูงถึงดอกละหนึ่งบาทเมื่อเทียบกับทุกๆปีที่ผ่านมา ซึ่งจะมีราคาเริ่มต้นตั้งแต่ สามสิบ บาท ถึง หนึ่งพัน บาทกันเลยทีเดียว ส่วนใหญ่เป็นกระทงที่ทำมาจากวัสดุธรรมชาติ อย่างใบตองต้นกล้วย รวมไปถึงกระทงที่ทำมาจากขนมปัง กรวยไอศครีม ซึ่งปีนี้จากการสังเกตพบว่า พ่อค้าแม่ค้านำกระทงประเภทนี้มาจำหน่ายค่อนข้างมาก ขณะเดียวกัน เทียนประทีปที่นำมาวางจำหน่ายก็มีตั้งแต่ราคาถุงละ หกสิบ บาทขึ้นไป แล้วแต่จำนวนและขนาดของเทียนประทีปที่บรรจุอยู่ในถุง รวมไปถึงพลุดอกไม้ไฟ ที่มีความหลากหลายทั้งรูปแบบและสีสัน ซึ่งเป็นที่ชื่นชอบของบรรดาเด็กๆในการละเล่น ช่วงเทศกาลลอยกระทง ทางทีมข่าวจึงขอเตือนให้ทุกท่าน ดูแลบุตรหลานในการเล่นพลุดอกไม้ไฟ ให้เล่นด้วยความระมัดระวัง
ชุมชนดอนชัย สืบสานประเพณีลอยกระทง จัดกิจกรรมรำวงย้อนยุคประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ค่ะ
คณะกรรมการชุมชนดอนชัยร่วมกับชาวชุมชนดอนชัย ร่วมสืบสานวัฒนธรรมงานประเพณีลอยกระทง จัดงานบุญทอดกฐินสามัคคี และกิจกรรมรำวงย้อนยุคประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ที่ลานกระทงชุมชนดอนชัย เขตเทศบาลนครแม่สอด อำเภอแม่สอด จังหวัดตาก โดยมีว่าที่ร้อยตรี ประเสริฐปวงละคร รองนายกเทศมนตรี เป็นประธาน และนางสังวานเรือนใจดี เป็นผู้กล่าวรายงาน มีสมาชิกสภาเทศบาลและประธานชุมชนแต่ละชุมชน ในเขตเทศบาลนครแม่สอดและประชาชน ร่วมให้ความสนใจเข้าร่วมงานกันอย่างคับคั่ง สืบเนื่องจากทางชุมชนดอนชัยซึ่งประกอบไปด้วย กลุ่มแม่บ้าน กลุ่มผู้สูงอายุ และสมาชิกชุมชนดอนชัย มีความคิดเห็นที่ตรงกัน ในการร่วมกันจัดงานประเพณีลอยกระทงประจำปี ส องพันห้าร้อยห้าสิบแปด เพื่อเป็นการอนุรักษ์ประเพณีอันดีงาม และสืบสานวัฒนธรรมไทย การจัดงานในครั้งนี้ได้มีการดำเนินการติดต่อกันมาเป็นปีที่เก้าแล้ว โดยการจัดงานในครั้งนี้มีการจัดกิจกรรมทอดผ้าป่าสามัคคี กิจกรรมรำวงย้อนยุค โดยเริ่มตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เพื่อนำรายได้ไว้เป็นค่าใช้จ่าย บำรุงพัฒนาชุมชนดอนชัยต่อไป บรรยากาศภายในงานเป็นไปอย่างสนุกสนานและเป็นกันเอง
นายอำเภอแม่สอดลงพื้นที่ตรวจเยี่ยม พร้อมมอบนโยบายการปฏิบัติงาน องค์การบริหารส่วนตำบลแม่กุค่ะ
นายธนยศปานขาวนายอำเภอแม่สอด ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยม การปฏิบัติงาน พร้อมนโยบายการปฏิบัติงานแก่องค์การบริหารส่วนตำบลแม่กุ โดยมีว่าที่ร้อยเอกอเนกพรหมมี นายกองค์การบริหารส่วนตำบลแม่กุ นายสมบูรณ์ วรุณวิริยะ นายธินกร คำวง รองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลแม่กุ พร้อมด้วยสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลแม่กุ กำนันผู้ใหญ่บ้าน ผู้นำชุมชน คณะครู และเจ้าหน้าที่องค์การบริหารส่วนตำบลแม่กุ ให้การต้อนรับ โดยมีว่าที่ร้อยเอกอเนกพรหมมี นายกองค์การบริหารส่วนตำบลแม่กุ เป็นผู้กล่าวรายงานให้การต้อนรับ ต่อจากนั้นเป็นการฉายวิดีทัศน์ความเป็นมา และผลการปฏิบัติงานขององค์การบริหารส่วนตำบลแม่กุ ทั้งนี้ท่านนายอำเภอแม่สอดได้เน้นย้ำให้เจ้าหน้าที่ทุกคนปฏิบัติงานด้วยความซื่อสัตย์สุจริต ถูกต้องตามระเบียบของทางราชการ และยึดผลประโยชน์ของประชาชนในพื้นที่ และประเทศชาติเป็นหลัก พร้อมกันนี้ได้ซักถามถึงปัญหาต่างๆ ในพื้นที่จากผู้นำชุมชน หมู่บ้าน ปิดท้ายด้วย ทางองค์การบริหารส่วนตำบลแม่กุ มอบของที่ระลึกจากไร่ขวัญข้าว แหล่งเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียง และผ้าพื้นเมืองตำบลแม่กุ เป็นที่ระลึก ก่อนที่ท่านนายอำเภอแม่สอด จะเดินทางต่อเพื่อตรวจเยี่ยมพื้นที่อื่นๆต่อไป
ชาวไร่ฟักทองอำเภอพบพระจังหวัดตาก ติดป้ายประกาศขอร้องโจร วอนหยุดขโมยฟักทอง หลังถูกกลุ่มโจรอาละวาด ขโมยฟักทองหมดยกไร่ จนชาวไร่ ทั้งตำบลขวัญผวา หวั่นถูกขโมยหมดตัวค่ะ
เจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองอำเภอพบพระจังหวัดตาก นำกำลังเข้าไปตรวจสอบ เหตุคนร้ายไม่ทราบจำนวน บุกขโมยแอบลักลอบตัดขโมยฟักทองขนาดใหญ่ แบบยกไร่ โดยเหตุเกิดที่สวนปลูกฟักทองของนายวุฒิพงศ์อบกิจเจริญชัยอายุ สามสิบเอ็ด ปี ซึ่งเป็นเจ้าของไร่ฟักทองขนาดใหญ่ที่อยู่ติดกับริมถนนสายชายแดนไทยเมียนมาช่วงบ้านห้วยไม้แป้นบ้านช่องแคบหลักกิโลเมตรที่ สิบเอ็ด หมู่ที่ สาม บ้านขุนห้วยช่องแคบ ตำบลช่องแคบ อำเภอพบพระ จังหวัดตาก โดยที่เกิดเหตุเป็นไร่ปลูกฟักทองพันธุ์ดี และเป็นที่ต้องการของตลาด และปลูกบนเนื้อที่กว่า ยี่สิบ ไร่ จากการเดินสำรวจพบว่าฟักทองขนาดใหญ่ที่พร้อมจะตัดเพื่อส่งจำหน่ายสู่ตลาด ถูกคนร้ายไม่ทราบจำนวน บุกเข้ามาแอบตัดขโมยไปแบบยกไร่ หลงเหลือเพียงลูกฟักทองที่มีขนาดเล็ก และไม่ได้ขนาดเพียงไม่กี่ลูกไว้ดูต่างหน้า ด้านนายวุฒิพงศ์อบกิจเจริญชัยเจ้าของไร่ฟักทอง เล่าว่า ตนเองได้ลงทุนปลูกฟักทองเป็นเงินสูงกว่า หนึ่งแสน บาท เพื่อหวังนำกำไรส่วนต่าง เอามาไว้ใช้จ่ายในครอบครัว โดยต้องใช้เวลาลงทุนลงแรง เพราะปลูกนานกว่า สาม เดือน โดยผลผลิตในไร่ ตนเองจะทำการตัดในไม่กี่วันนี้ แต่พอกลับมาที่ไร่ก็พบว่าไร่ฟักทองของตนเอง ถูกคนร้ายขโมยตัดไปแบบเกือบหมดไร่ ตนเองถึงกับเป็นลม พร้อมรับภาระการเป็นหนี้สินโดยทันที โดยขณะนี้ตนเองยังขวัญผวากับเหตุการณ์นี้ยังไม่หาย และกลัวกลุ่มโจรจะแอบมาตัดลูกฟักทองที่ยังหลงเหลือ ตนจึงนำป้ายประกาศขนาดใหญ่ เขียนข้อความมาติดที่ริมถนนหน้าไร่ของตนเอง เพื่อขอร้องกลุ่มโจรให้งดมาขโมยตัดฟักทอง และวิงวอนให้เหลือไว้ ให้เจ้าของได้ตัดขายบ้าง โดยรวมมูลค่าความเสียหายเฉพาะไร่นี้ รวมเป็นเงินกว่า สองแสน บาท ทางด้านนายอิทธิพลเทพพิทักษ์ ผู้ใหญ่บ้านหมู่สาม บ้านขุนห้วยช่องแคบ หลังทราบเรื่องขนาดนี้ ได้ประสานไปยังตำรวจท้องที่ และทหารในเขตรับผิดชอบ ได้ร่วมกันเพิ่มความถี่ในการร่วมกันตั้งจุดสกัด และออกลาดตระเวนในเวลากลางคืน ที่เป็นเวลาที่คนร้ายกลุ่มนี้ออกตระเวนก่อเหตุขโมยทรัพย์สิน และคาดว่ากลุ่มคนร้ายต้องเป็นคนที่รู้จักทางหนีทีไล่ในหมู่บ้านเป็นอย่างดี และต้องมีไม่ต่ำกว่า สิบ คน โดยขณะนี้เจ้าหน้าที่อยู่ระหว่างการออกสืบสวนหาเบาะแสของกลุ่มคนร้ายกลุ่มนี้แล้ว
บรรยากาศงานลอยกระทงสองแผ่นดินไทยเมียนมาสืบสานประเพณีลอยกระทงสองฝั่งเมยตำบลวาเล่ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ค่ะ
เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด พี่น้องประชาชนบริเวณสองฝั่งแม่น้ำเมย บริเวณท่าข้ามบ้านวาเล่ อำเภอพบพระ จังหวัดตาก ได้ร่วมกันจัดงานประเพณีลอยกระทงสองฝั่งเมย สืบสานวัฒนธรรมบ้านพี่เมืองน้อง โดยเริ่มเคลื่อนขบวนแห่กระทง ตั้งแต่เวลา สิบเจ็ดนาฬิกา และเวลาประมาณ สิบเก้านาฬิกา นายฉัตรนาถเทียนขาวนายอำเภอพบพระ ได้ให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิด สืบสานประเพณีลอยกระทงสองฝั่งเมย ตำบลวาเล่ ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด โดยมีร้อยโทเฉลิมบุญพรวงศ์นายกองค์การบริหารส่วนตำบลวาเล่ เป็นผู้กล่าวรายงาน ในงานนี้มีกิจกรรมมากมายจากการแสดงของชุมชน การประกวดหนูน้อยนพมาศ และได้รับความสนใจจากประชาชน ทั้งไทยและเมียนมา เข้าร่วมชมความสวยงามในครั้งนี้นับพันคน โดยการจัดงานสืบสานประเพณีลอยกระทงสองฝั่งเมยในครั้งนี้ มีวัตถุประสงค์ เพื่อเป็นการสืบสานประเพณีไทยอันดีงามเอาไว้ เพื่อให้ทุกคนมีส่วนร่วมในกิจกรรมงานประเพณีลอยกระทงสองฝั่งเมยครั้งนี้ เพื่อให้ประชาชนหน่วยงานราชการ และบุคคลทั่วไปได้สืบทอดประเพณีอันดีงามสืบไป
กองลูกเสือเนตรนารีในพื้นที่อำเภอแม่สอด จัดพิธีวางพวงมาลา และถวายราชสดุดี พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ หก เนื่องในวันวชิราวุธ ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ค่ะ
ที่บริเวณสนามกีฬาโรงเรียนบ้านแม่ปะอำเภอแม่สอดจังหวัดตาก สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาตากเขตสอง จัดพิธีวางพวงมาลา และถวายราชสดุดี พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่หก พระผู้พระราชทานกำเนิดลูกเสือไทย เนื่องในวันวชิราวุธประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด โดยมีคณะลูกเสือเนตรนารี และผู้บังคับบัญชาลูกเสือจากหน่วยงานทางการศึกษาในสังกัด เทศบาลนครแม่สอด สังกัดวิทยาลัยการอาชีพแม่สอด สังกัดเรือนจำอำเภอแม่สอด สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษา เขต สามสิบแปด สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาตาก เขต สอง และสังกัดลูกเสือชาวบ้านอำเภอแม่สอดนับพันคน เข้าร่วมในพิธีวางพวงมาลาในครั้งนี้ด้วย โดยการจัดพิธีวางพวงมาลาในครั้งนี้เพื่อเป็นการน้อมรำลึกถึงพระราชกรณียกิจของพระผู้พระราชทานกำเนิดลูกเสือไทย และคณะลูกเสือแห่งชาติประกอบกับในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เป็นปีที่ครบ หนึ่งร้อยห้า ปีของลูกเสือไทย เหล่าลูกเสือเนตรนารี ผู้บังคับบัญชาลูกเสือของหน่วยงานทางการศึกษาในสังกัดต่างๆ และสำนักงานลูกเสือเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาตากเขตสอง จึงพร้อมใจกันจัดพิธีวางพวงมาลา และถวายราชสดุดี แด่พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่หกขึ้น วันวชิราวุธถูกกำหนดให้ตรงกับวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายนของทุกปี เนื่องด้วยเป็นวันคล้ายวันสวรรคตของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่หก ซึ่งพระองค์ทรงประกอบพระราชกรณียกิจสำคัญ และเป็นประโยชน์ต่อประชาชนชาวไทยเป็นอย่างมาก ทั้งนี้พระองค์ทรงมีพระปรีชาสามารถหลากหลายด้าน ทั้งด้านคมนาคม การปกครอง ศิลปวัฒนธรรม วรรณคดี และที่เรารู้จักกันตั้งแต่เด็กคือ พระองค์ทรงเป็นผู้ริเริ่มก่อตั้งกองเสือป่า เมื่อวันที่ หนึ่ง พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบสี่ เพื่อฝึกให้ประชาชนมีความรู้ความสามารถในการป้องกันตัวเอง ดูแลตัวเอง ในหมู่บ้านหรือชุมชนตนเองได้ และลูกเสือในวันที่ หนึ่ง กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบสี่ เพื่อฝึกอบรมให้เยาวชนเป็นพลเมืองดี รู้จักกระทำหน้าที่ที่มีคุณประโยชน์ต่อบ้านเมือง ด้วยเหตุนี้จึงได้กำหนดให้วันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน ของทุกปี เป็นวันวชิราวุธ
หมดเวลาของการรายงานข่าวกันแล้วนะคะในช่วงนี้ท่านผู้ชมทุกท่านสามารถติดตามรับชมข่าวได้ใหม่ในช่วงเวลาต่อจากนี้ค่ะ แปดนาฬิกา สิบสองนาฬิกา สิบห้านาฬิกา สิบแปดนาฬิกาและสุดท้ายในช่วงเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาค่ะ สามารถติดตามรับชมข่าวย้อนหลังกันได้ทาง เฟซบุ๊ก สำนักข่าวนครแม่สอด ดิฉัน นางสาววรภาพลุตัน ขอจบการรายงานข่าวแต่เพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ